สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ บางพื้นที่น้ำก็ลดแล้วนะครับบางพื้นที่ก็น้ำยังท่วมขัง การสัญจรก็ไปมาลำบากหน่อยนะครับดีที่กรมชลนะเตรียมพร้อมสูบน้ำออกจาก คลอง นะครับทำให้รถสัญจรไปมาได้สะดวกนะครับ ก็เป็นข่าวดีนะ แต่ข่าวไม่ดีก็มีอีกแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะมี ทนายท่านหนึ่งนะครับ แซะไปเรื่อยนะ แซะฝ่ายนั้นแซะฝ่ายนี้นะครับ ช่วงเขามีปัญหากับเพื่อนบ้านเงียบเลย แต่พออีกฝ่ายพลาดพลั้งนะครับ แซะ อย่างเดียวขุด ขุดแซะนะ มีการให้ข้อมูลด้วยนะครับ ข้อมูลหรือข้อกฎหมายนะครับ ออกมาหลายอย่างนะ ทำไมแต่ก่อนหน้านั้นข้อกฎหมายถึงไม่ออกมาทำไมไม่มาโต้แย้งตั้งแต่ เนิ่นๆตั้งแต่หลายปีที่ผ่านมานะท่านบอกว่า มูลนิธินะครับเปิดรับบริจาคนี่ผิดนะครับผิดกฎหมาย พรรคการเมืองสามารถเปิดรับบริจาคได้ ท่านบอกว่า พรรคการเมืองเปิดรับบริจาคได้มันรู้ที่มาเส้นทางเงินแต่ว่าถ้ามูลนิธิเปิดรับบริจาค มันเหมือน ไม่รู้ที่มา เส้นทางเงิน เหมือนเป็นการฟอกเงิน ทำไมท่านไม่ออกมาพูดตั้งแต่ หลายสิบปีหลายรุ่นหลาย รัฐบาล เพราะว่าผมก็เห็นมูลนิธิเปิดรับบริจาคกันทั้งนั้น อย่างนี้ทั่วประเทศ จะยังไงครับถ้าท่านเปิดออกมาแล้วนะครับ เหมือนบางคนก็แสงนะ แสงอาจจะน้อยอยากได้แสงหรือเปล่าไม่มั่นใจนะ อีกคนหนึ่งล้มแซะนะครับโจมตีเอาให้จมเลยแปลกทัน เมืองไทยนะครับ ต่างประเทศ ฝั่งเพื่อนบ้านนั่งหัวเราะจิบไวน์ ยิ้มแล้ว ไทยกัดกันเองนะ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงขนาดผมอยู่ในไทยเนี่ยนะ ได้เห็นข่าวแบบนี้แล้วผมว่าโอ้คนไทยแทนที่จะสามัคคีกันนะครับหันหน้าคุยกัน หาทางออกร่วมกัน อันนี้กลัวคนอื่นได้หน้ากลัวคนอื่นได้ดีกลัวคนอื่นมีแสงเยอะกว่าตัวเอง ต้องหาวิธี เอาให้จมเอาให้ดับ เอาให้หมดแสง บอกว่าคนดีต้องตรวจสอบได้มันไม่มีใครดีไปหมดทุกอย่างหรอกครับผม ถ้าดีไปหมดทุกอย่างก็เทวดาแล้วนะครับ ทุกวันนี้ ก็มีดีบ้างไม่ดีบ้าง เราก็เอาความดีที่มากมาหักล้างความไม่ดีออก มันก็แค่นั้นนะ จะทุกคนให้ดีสะอาดเลยมัน ขนาดพระสงฆ์องค์เจ้านะดีไหมนะ ท่านว่าบวชแล้วดีไหม ยังเห็นเป็นข่าวอยู่เลย เอาอะไรมากกับมนุษย์โลก ทำดี คนยก คนส่วนรวมส่วนเยอะมองว่าดีก็คือดีนั่นแหละเนาะ อ่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณ สวัสดีครับ